สวัสดีครับผมก็อยู่ผมในเกม World War Hero นะครับ ก็มารีวิวปืน Browning นะครับ M1919A6 ก็อัปเกรดจนเต็มแล้วนะบวก 24 ก็เป็นปืนกลนะครับ ปืนกลหนักที่มีลำกล้องเล็ก รุ่นทหารราบมันยังมีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนัก ซึ่งจำกัดการเคลื่อนไหวของมัน ก็ปืนนี้เป็นของประเทศอเมริกานะครับ ความสามารถอะไรของมันก็ตามนี้เลยนะครับกระสุน185 นัด นะ ก็เขาเรียกว่าไง เป็นเดิมๆนะแม็ก185 นัด ความเสียหาย 110.2 นะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ -30 โอ้โหวิ่งเดินนี่ช้านะ ระยะ 44 เมตร การกระจายตัว 4.8 แล้วก็อัตรายิง 930 fpm เนาะ ก็สวยงามครับปืนกระบอกนี้ รูปทรงคลาสสิกมาก โอเค ก็ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าปืนนี้มันเก๋า มันเจ๋งยังไง ไปดูกันเลย มาแล้วนะครับ เป็น ด่านบัสตอนนะครับ แมปบัสตอน นี่เลยปืน Browning มันก็โอเคอยู่นะ วิ่ง พอรับได้ หัวแตก โอ้โหตายเรียบ เดี๋ยวก่อน กล่องพยาบาล อ้าว ไปแล้วเหรอ เติมเลือดก่อน เติมเลือดก่อน ปืนนี่คือแบบโคตรรัวนะครับ เดี๋ยวก่อนซุ่มโจมตี ตาย ตายเรียบ ตาย เอ้า ไปเก็บปืนมัน ไปเก็บปืนมันมาทำไม โอ้ มีกระตกนิดนึงนะครับ โอ้ย ปืนนี้ PDM ปืนมันแรง จะเรียกว่าแรงไหม มันต้องเรียกว่ารัวสิเนาะ แรงบวกรัวด้วย แต่ก็สู้ปืนผมไม่ได้หรอก <laughs> โอ้ยโดนโอเว่นกัน ต้องขึ้นไปซุ่มบนหลังคา ได้เปรียบกว่าได้เปรียบกว่า เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย เหมือนมีคนมา มันไปไหนกันหมดแล้ววะ โอ้ยโอ้โหไม่ทัน ยิงไม่ทันเลยเมื่อกี้มันวิ่งไวมาก เออเกือบตาย <laughs> ผมเกือบไม่รอดนะเนี่ย มีคนยิงมา เรียบร้อยเลย ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ โอ้โหโดดลงมาทีเลือดเหลือ7เติมเลือดหน่อย ซุ่มโจมตีซุ่มโจมตี ฝั่งนู้นเหมือนมันจะมีตะบอดแล้วน่ะ ออกกันหมดแล้ว <laughs> เรียบร้อยจบไป ชนะ แบบหลอมๆ นี่โอ้แต่ผมไม่ได้ยืนอยู่ในแถวหน้าว่ะ แหมอะไรวะยิงไปตั้งเยอะ ก็เดี๋ยวดูดิว่าได้คิวเท่าไหร่นะครับ คือแบบว่าปืนนี้เจ๋งมากเลยนะ อัปเกรดจนเต็มแล้ว ปืนนี้คือแบบโคตรรัวนะ ไหนคะแนนเท่าไหร่ คะแนนได้เท่าไหร่ครับโอ้ผมอยู่อันดับ5เลยเนี่ย คิวไป11ตาย3เหรอ โอ้โหผมได้คิวน้อยว่ะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> อ่ะก็ นะครับสำหรับปืนนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจ้าปืนBrowning นะครับ อ้าวปลด Level Battle Pass ด้วย ผมเพิ่งถึงขั้น3เองไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยเดี๋ยวนี้ ต้องขออภัยด้วยนะที่บางทีผมไม่ได้อัพคลิป หรือหายไปนะผมไม่ค่อยว่าง ได้แต่ยาเว้ย ว้า ได้แต่เกลือ เกลือล้วนๆโอ้โห โอเคนะครับปืนนี้ เจ๋งเจ๋งมากนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อหรือลังเลว่าจะเอาดีไหมผมบอกเลยว่า จัดเลยครับปืนนี้โคตรรัวเจ๋งมาก ปืนอื่นนี่ผมไม่รู้นะว่าเป็นยังไงนะเพราะว่ายังไม่มี <laughs> เคยใช้แต่ปืน Browning อย่างเดียวเลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Channel ของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วเลือกรับการแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับเวลาคลิปผมอัพลง Channel ฝากกดนะครับฝากกดไลค์เพจ Facebook ผมด้วยเนาะชื่อว่า SAKDA TV นะครับตามภาพนี้เลย แล้วก็ถ้าใครอยากจะ สนับสนุนผมนะครับก็สามารถโดเนทมาได้ทางแอป True Money Wallet นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือการสมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube นะครับก็จะมีเรทราคาให้3เรทราคานะก็จะมี20 บาทนะครับ35 บาท แล้วก็50 บาทนะครับทั้ง3เรทราคานี้เป็นแบบรายเดือนนะครับสามารถกดยกเลิกได้ตลอดนะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเดี๋ยวมีคลิปอื่นขึ้นมาคลิปไหนที่ดูน่าสนใจก็กดดูกันได้ก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย